ยูไนเต็ดนะครับเป็นทีมที่ติดตามเจอร์ราร์ด เบรธเวตมาตั้งแต่แดนแอชเวิร์ธเป็นผอ.กีฬา แดนเนี่ยเป็นคนต้องการเอา เจอร์ราร์ด เบรธเวต แต่ปรากฏว่านะครับความขัดแย้งกับผู้บริหารส่งผลให้แดนต้องออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และมาจนถึงวันนี้นะครับแมนยูไม่มีผอ.กีฬา แดนต้องการทำให้ดีลเบรธเวตนะสำเร็จแต่วันนี้ดูเหมือนจะเจอคู่แข่งครับ สโมสรเรอัลมาดริดนะครับก็ตกลงกับเอเวอร์ตันได้ 75 ล้านปอนด์ เรอัลมาดริดนะครับต้องการเจอร์ราร์ด เบรธเวตไปเป็นกองหลังแทนที่เอแดนมิลินเตาซึ่งบาดเจ็บหัวเข่าหลายรอบ และที่แน่ๆนะครับนักเตะกองหลังของเรอัลมาดริดเนี่ยต้องเปลี่ยนผันใหม่ มาดริดนะครับจะยื่นข้อเสนอในราคานี้เลยคือ 75 ล้านปอนด์นะครับเรอัลมาดริดมุ่งมั่นที่จะเซ็นสัญญากับเซนเตอร์แบ็กในซัมเมอร์นี้เป็นหลัก แน่นอนครับ แมนยูจะเข้าร่วมแข่งขันดีลของเบรธ